พบกับผมนะครับในพระคำนำชีวิตนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะดูในพระธรรมมาระโกบทที่1นะครับข้อ 29ถึง39นะครับ มาระโกบทที่1ข้อ 29ถึง39นะครับ เหตุการณ์ตอนนี้เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะครับหลังจากที่พระเยซูคริสต์เจ้าได้ออกมาจากธรรมศาลาพระองค์เสด็จเข้าไปในบ้านของซีโมนนะครับและอันดรูนะครับจำได้ไหมครับว่าซีโมนกับอันดรูเป็นใครครับ เป็นสาวกเป็นชาวประมงนะครับ แล้วก็ ออกเข้าไปในบ้านเขาพร้อมกับสาวกอีก2คนนะครับที่ได้ทรงเรียกที่ทะเลสาบกาลิลี ก็คือยากอบและยอนนะครับปรากฏว่าเมื่อเข้าไปในบ้านในข้อ30พบว่าแม่ยายของซีโมนกำลังนอนป่วยจับไข้อยู่พวกเขาจึงมาทูลเรื่องของนางให้พระองค์ทรงทราบทันทีนะครับ เราจะพบว่าสาวก ที่ติดตามพระเยซูคริสต์เจ้าคือเปโตรนั้น มีแม่ยายนะครับแสดงว่าเปโตรนั้นแต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้ว ตอนนี้เองพระเยซูคริสต์เจ้าได้มาเยี่ยม แม่ยายของเปโตรนะครับหรือซีโมนนะครับแล้วพวกเขาจึงทูลเรื่องของนางให้พระองค์ทรงทราบทันทีนะครับ ปรากฏว่าในข้อ31เนี่ยพระองค์ได้เสด็จเข้าไปจับมือนางและพยุงขึ้นและนางก็หายไข้ และปฏิบัติพระองค์กับพวกเขา เราจะพบแบบอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับพระเยซูคริสต์เจ้ามาในโลกใบนี้นะครับสิ่งที่พระองค์ทรงทำก็คือพระองค์มาเพื่อ ประกาศเรื่องราวของพระเยซูคริสต์เจ้านะครับพระองค์ทรงห่วงใย จริงๆแล้วจุดประสงค์ที่พระองค์ทรงมานั้นไม่ได้แค่ต้องการรักษาโรคเท่านั้นแต่พระองค์ทรงห่วงใยทุกๆคนในโลกใบนี้นะครับพระองค์ทรงห่วงใยคนในครอบครัวแม้กระทั่ง สาวกของพระองค์นะครับ พระเยซูคริสต์เจ้ามาเยี่ยมแม่ยายของซีโมนที่กำลังนอนเจ็บป่วยอยู่ ในวันนี้พระเยซูคริสต์เจ้าได้เป็นแบบอย่างให้กับชีวิตของเราทุกคนมีใครในชีวิตของเราที่กำลังเจ็บป่วยอยู่หรือไม่นะครับ ให้เราที่จะสามารถส่งข้อความหนุนใจ อธิษฐานเผื่อได้ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่โควิดระบาดใช่ไหมครับเราอาจจะไปพบเจอหน้าได้ลำบากมากขึ้นแต่เราสามารถใช้เทคโนโลยีอุปกรณ์โทรศัพท์ โทรคุยได้นะครับหนุนใจได้นะครับอธิษฐานเผื่อได้ เราจะพบว่าในข้อ32ถึง34เนี่ย ตอนเย็นวันนั้นเมื่อดวงอาทิตย์ตกแล้วคนทั้งหลายก็พาบรรดาคนเจ็บป่วยและคนที่มีผีสิงมาเฝ้าพระองค์และคนทั้งเมืองก็มาออกันที่ประตูนะครับ มาออเพื่ออะไรครับรอพระเยซูคริสต์เจ้ารักษานะครับในข้อ34พระองค์ก็รักษาคนจำนวนมากที่เป็นโรคต่างๆให้หายและทรงขับผีออกไปมากมายและทรงห้ามพวกมันพูดเพราะว่าพวกมันรู้จักพระองค์นี่เป็นหนึ่งในพันธกิจที่พระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงทำนะครับเมื่อพระองค์ได้มาในเมืองนะครับแล้วก็พระองค์รักษาคนเจ็บป่วยนะครับ เราจะพบว่าในข้อ 35 ถึง 39 ในเวลาเช้ามืดพระองค์ทรงเสด็จไปที่สงบนะครับและทรงอธิษฐานที่นั่น ซีโมนและคนเหล่านั้นก็อยู่ที่นั่นก็ตามหาพระองค์นะครับแล้วก็พบว่าพวกเขาทูลพระเยซูคริสต์เจ้านะเมื่อพบพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วพวกเขาบอกว่าทุกคนกำลังตามหาพระองค์ ปรากฏว่าสิ่งที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงตอบพระองค์ตอบว่าอะไรครับ พระองค์บอกว่าให้พวกเราไปยังเมืองที่อยู่ใกล้เคียง เราจะไปประกาศที่นั่นด้วยการที่เรามาก็เพื่อสิ่งนี้ แล้วพระองค์เสด็จไปประกาศในธรรมศาลาของพวกเขาทั่วแคว้นกาลิลีและขับผีทั้งหลายออก เป็นเรื่องที่น่าตกใจนะครับถ้าเราเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์เจ้านะครับเราเจอพระเยซูคริสต์เจ้าเนาะเช้ามืดนะพระองค์ไปอธิษฐานพอตามหาไปเจอพระองค์ปุ๊บ ก็ถามว่าพระองค์เนี่ยพวกเราทุกคนหลายๆคนเนี่ยกำลังหาพระเยซูคริสต์เจ้าเลย หาเพื่อที่จะให้พระเยซูคริสต์เจ้าไปวางมือรักษาโรคนะครับแต่สิ่งที่พระเยซูคริสต์เจ้าตอบนั้นพระองค์ไม่ได้มาเพื่อที่จะรักษาโรค แต่พระองค์มาเพื่อที่จะประกาศนะครับประกาศให้ทุกคนมาหาพระองค์มายอมรับว่า พวกเขาเป็นคนบาปและมาพึ่ง ในพระคุณของพระเจ้าให้พวกเขากลับใจมาหาพระเจ้านั่นเองวันนี้นะครับ หลายๆ ครั้งพระเยซูคริสต์เจ้าเข้ามาในชีวิตของเราแล้ว พระองค์ไม่ได้มาเพียงแค่รักษาโรคนะครับในชีวิตของเราหลายๆ ครั้งเราอาจจะมีความคิดว่าเมื่อเราอธิษฐานเราต้องหายโรคสิ แต่อาจจะไม่ได้หายโรคก็ได้นะครับแต่สิ่งที่สำคัญกว่าหายโรคนั้นคือพระเยซูคริสต์เจ้านั้นมาเพื่อยกความผิดบาปให้กับชีวิตของเรา มาเพื่อครอบครองในชีวิตของเรามาเพื่อชำระและเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา ขอให้พระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้จะเป็นที่หนุนใจชีวิตของเราครับที่เราจะกลับมาหาพระองค์อย่างถูกต้องที่แท้จริงขอพระเจ้าอวยพรครับ